ตามอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องจากการสืบเนื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกที่กับโครงการนี้นะครับว่าร้านยาชุมชนอบอุ่นตอนนี้มีผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งล้านคนแล้วครับ นายคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านโยบาย สามสิบ บาทรักษาถึงที่ทุกที่ ผมใช้ถึงทุกที่เลยนะ
ครับ
คือเป็นบริการที่ร้านยาคุณภาพในการร่วมดูแลประชาชนใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติบัตรทอง
อืม
สามสิบ บาทภายใต้โครงการร้านยาดูแลเจ็บป่วยเล็กน้อย สิบหก กลุ่มอาการ ซึ่งเยอะมากนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยนวัตกรรมบริการสาธารณสุขที่มาจากสปสช.ขับเคลื่อนร่วมกับสภาเภสัชกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ผลปรากฏนะครับว่าตอนนี้มีผลตอบรับจาก สี่สิบห้า จังหวัดที่เริ่มนโยบายจากข้อมูลในระบบ เอ เมด นะครับของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ที่ใช้ปฏิบัติการในการเบิกจ่าย นับตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมศกนี้พบว่ามีร้านยาชุมชนอบอุ่นในระบบจำนวน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง หาร เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบหก ก็หลายที่นะฮะ
ครับ อืม
มีประชาชนเข้ารับบริการกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน สองร้อยห้าสิบสาม คนครับ
ใช่แล้วครับ เป็นการรับบริการนะครับอยู่ที่จำนวน สอง ล้านกว่าครั้งครับ เกือบ สาม ล้านเลยนะฮะ โดยช่วงอายุเนี่ย สี่สิบห้าถึงหกสิบสี่ ปี เป็นกลุ่มประชากรที่เข้ารับบริการมากที่สุดครับ อยู่ที่จำนวน สี่แสน กว่าคน สำหรับกลุ่มอาการในการเข้ารับบริการก็จะพบนะครับว่ามีไข้ไอเจ็บคอเป็นกลุ่มอาการที่มีการเข้ารับบริการมากที่สุด อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าครั้งนะครับ
อืม
หรือว่าร้อยละ สี่สิบเจ็ด ของการเข้ารับบริการ กลุ่มอาการรองลงมาครับ ก็จะมีปวดข้อเจ็บกล้ามเนื้อ อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น ครั้ง อาการทางผิวหนังครับ ผื่นคันอยู่ที่จำนวน สามแสน กว่าครั้ง ปวดท้องนะฮะ ก็อยู่ที่จำนวน สองแสน กว่าครั้ง และความผิดปกติอื่นๆนะฮะ ที่เกิดขึ้นกับดวงตาก็อยู่ที่แสนกว่าครั้ง ปวดหัวนี่ก็เข้ารับบริการได้นะครับ แล้วก็บาดแผลหรือว่ามีอะไรที่แบบทำไปเกิดอุบัติเหตุมา ก็เข้ารับบริการกันกว่าแสนกว่าครั้งครับ
ครับ
จากข้อมูลที่ปรากฏนะครับ ก็สะท้อนให้เห็นว่า สามสิบ บาทรักษาทุกที่ รับบริการที่ร้านยาชุมชนอบอุ่น ได้ช่วยดูแลประชาชนที่มีภาวะป่วยเล็กน้อยครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่ม สิบหก กลุ่มอาการ ได้เข้าถึงการรักษาโดยใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท และก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆด้วยนะครับ การบริการที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญครับในการร่วมขับเคลื่อนนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ เป็นบริการที่มีคุณภาพและก็มาตรฐานนะครับ